เริ่มแรกจากการเล่นกีฬายูยิตสูก็คือมีท้อบ้างค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเราคาดหวังตัวเองว่ามันทำได้ดี แน่ๆ แต่ว่าพอมาเริ่มเล่นแล้วมันกลับรู้สึกว่ามันขัดใจทำอะไรก็ไม่ได้จะเล่นยูยิตสูมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเล่นแบบอาชีพยูยิตสูอาชีพอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเราได้ประสบการณ์ที่หลากหลาย พัฒนานักกีฬาให้ ไปแข่งขันแล้วก็มีผลงานในระดับโลก สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรภาเสนาธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะ ปัจจุบันเป็นนักกีฬายูยิตสูทีมชาติไทยค่ะ เริ่มต้นจากการเล่นกีฬายูยิตสูก็คือ โค้ชตอสมาชวนค่ะ ก็คือโค้ชทีมชาติยูยิตสูค่ะมาชวนเล่น ก็ตอนนั้นก็ เป็นช่วงที่หลังจาก เล่นกีฬาคูลาดเสร็จแล้วมันว่างไม่มีแมตช์แข่งต่อค่ะ ก็เลยได้มาลองแข่งดู แล้วมันก็ชนะค่ะ แล้วก็เขาก็เลยชวนมาเล่นคัดตัวทีมชาติไทยค่ะ
แล้วก่อนมาเล่นยูยิตสูเนี่ยเคยเล่นกีฬาประเภทอื่นชนิดอื่นมาก่อนไหม
เคยเล่นกีฬายูโดค่ะ มวยปั้มคูลาดค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาเล่นกีฬายูยิตสู
ก็คืออยากลองแล้วก็ท้าทายตัวเองค่ะ ว่า มันจะทำได้ไหม เพราะว่าเราก็ผ่านมาหลายหลายกีฬาแล้ว มันก็เหมือนแบบ อยากลองอะไรใหม่ๆอะค่ะ
แล้วตอนเข้ามาเล่นยูยิตสูเริ่มแรกครับรู้สึกอย่างไรบ้าง
เริ่มแรกจากการเล่นกีฬายูยิตสูก็คือมีท้อบ้างค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเราคาดหวังตัวเองว่ามันทำได้ดี แน่ๆ แต่ว่าพอมาเริ่มเล่นแล้วมันกลับรู้สึกว่ามันขัดใจทำอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันเป็นทักษะที่มัน เพิ่มขึ้นมาจากเดิมอะค่ะ แล้วก็อาจจะรู้สึกท้อแต่มันก็แบบพยายามมาเรื่อยๆ แล้วมันก็เข้าใจยูยิตสูมากขึ้นค่ะ ก็คือจาก ครูตอน มาชวนนี่แหละค่ะ ตอนแรกก็เริ่มจากยูโดใช่ไหมคะ แล้ว เป็นทีมชาติยูโดเสร็จปุ๊บมาเล่นมวยปั้มมาเล่นคูลาด แล้วได้ติดทีมชาติคูลาด แล้วพอมัน มาเป็นเปลี่ยนมาเป็นยูยิตสูค่ะ ก็เริ่มจากการที่เขาเห็นเรามาตั้งแต่เด็กเพราะโค้ชตอสก็เป็นนักยูโดมาก่อน แล้วเห็นเรามีพื้นฐานมา แล้วก็ลองชวนมาเล่นดูว่ามันแบบไปเป็นไปได้ไหมก็ได้มีโอกาสได้มาเล่นเนี่ยค่ะ
แล้วการเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติอะเข้มข้นขนาดไหน
ในตัวหนูนะคะเป็นนักกีฬายูยิตสูประเภทเนวาซ่าก็จะฝึกหนักค่ะ เพราะว่ามีตั้งแต่เช้าก็จะมีโปรแกรมวิ่งเวทแล้วก็ตอนเย็นบางวันก็จะมีกลางวันบ้างค่ะ บางช่วงค่ะมี3เวลา
ตั้งแต่เริ่มเล่นกีฬายูยิตสูมาจนถึงทีมชาติเคยประสบปัญหาการบาดเจ็บ บ้างไหม
ค่ะ
จุดไหนบ้าง
เจ็บ มาเรื่อยๆค่ะก็คือเจ็บตั้งแต่เล่นปีที่2ของในนามทีมชาติไทยค่ะก็คือเจ็บเข่า ก่อนเจ็บเข่าด้านซ้ายค่ะแล้วก็มาเสร็จปุ๊บไปแข่งขันมันก็เป็นเจ็บด้านขวา เจ็บศอกเจ็บข้อเท้าข้อมือแต่ว่าที่หนักสุดที่ได้ผ่าก็คือมีเข่าค่ะ
เคยมีอาการบาดเจ็บจนที่แบบคิดว่าผมไม่ไหวแล้วอยากจะเลิก เล่นหรือเปล่าครับ
ไม่ได้คิดว่าจะเลิกเล่นเพราะบาดเจ็บค่ะ เพราะว่าก็มันบาดเจ็บมันก็เหมือนว่า มันเป็นกีฬาต่อสู้อยู่แล้วค่ะเราก็เข้าใจแต่ว่า พอเจ็บแล้วเราก็ทำยังไงก็ทำยังไงบ้างเราทำอะไรได้บ้างเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลงานกีฬายูยิตสูก็มี เหรียญทองอินดอร์เกมเหรียญ ทอง ชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ เหรียญเงินซีเกม แล้วก็เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลก แล้วก็เหรียญเงินเวิลด์เกมค่ะ
ทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างครับที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุด
ชอบอยู่ประทับใจตัวเองอยู่สองแมตช์ค่ะแมตช์แรกก็คืออินดอร์เกมครั้งที่2ที่จะเล่นในนามทีมชาติค่ะเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าปีแรกที่เข้ามาเล่นทีมชาติค่ะมันผิดหวังก็คือมันไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็กลับมาแบบตั้งใจ แล้วพอทำในปีที่2มันประสบความสำเร็จอะค่ะมันก็รู้สึกภูมิใจตัวเองที่เราแบบ ทำได้แล้วก็แมตช์ที่2ก็คือที่เวิลด์เกมมันเป็นแมตช์ที่เรา มีโอกาสติดเหรียญน้อยค่ะเพราะว่าในระดับของระดับโลกค่ะที่ แล้วพอไปเล่นเราก็เหมือนเล่นด้วยความที่เราเล่นแบบเต็มที่อะค่ะมันเลยรู้สึกว่าแบบ ภูมิใจเหมือนกันค่ะ
คู่แข่งประเภทไหน ชาติไหนที่คิดว่าเราอะรับมือยากที่สุดน่ากลัวที่สุด
เกาหลีค่ะ เราก็เป็นคู่ต่อสู้ที่รู้สึกว่าน่ากลัวที่สุด ค่ะเพราะเจอกันที่แมตช์ เอเชียนเกม ครั้งแรกค่ะ
มี moment หรือสิ่งที่ประทับใจไหมตั้งแต่เล่นกีฬาชนิดนี้มา
ที่ชอบในกีฬายูยิตสู ก็คือมันมี แมตช์แข่งเยอะ เราได้พัฒนาตัวเองอะค่ะเพราะว่ามันยูยิตสูมันมีแบบยูยิตสูแล้วก็เป็น Brazilian ยูยิตสูที่มันเป็น BJJ อะค่ะแล้วมันเหมือนเราได้เจอกับ นักกีฬาที่หลากหลายแล้วก็ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทีมชาติยูยิตสูในแต่ละประเทศแล้วพอไปแข่งกีฬา BJJ หรือ Brazilian ยูยิตสูมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเล่นแบบอาชีพยูยิตสูอาชีพอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเราได้ประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้อะค่ะมันคือมันมีคนที่เล่นยูยิตสูอีกเยอะเยอะแยะมากในทั่วโลกค่ะ ค่ะยูยิตสูก็คือมีทั้งหมด4ประเภทค่ะในประเทศไทยตอนนี้ก็คือมีเนวาซ่า fighting duo แล้วก็ full contact ค่ะ อย่างตัวหนูเป็นนักกีฬาประเภทเนวาซ่าค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้เล่น fighting บ้าง กติกาเนวาซ่าก็คือการทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ค่ะ การให้แต้มให้คะแนนก็คือการทำทักษะหรือเทคนิค ในประเภทนั้นนะคะ
ปัจจุบันนะครับยูยิตสูนะครับส่วนตัวเรามองว่ายูยิตสูพัฒนาไปขนาดไหน
ยูยิตสูพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีค่ะ เพราะว่า ทั้งสมาคมทั้งผู้นายกสมาคมแล้วก็โค้ชอะไรหลายๆหลายๆองค์ประกอบค่ะก็คือพยายามผลักดันให้ นักกีฬาแล้วก็เผยแพร่กีฬายูยิตสูให้คนในประเทศไทยรู้จักแล้วก็พัฒนานักกีฬาให้ ไปแข่งขันแล้วก็มีผลงานในระดับโลก
ส่วนตัวเราเนี่ยอยากให้ยูยิตสูเนี่ยพัฒนาในจุดไหน อีกบ้าง
รู้สึกว่าแบบอยากให้ส่ง นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเยอะๆค่ะ แล้วก็การ support นักกีฬาโดยการที่แบบ มี การเขาเรียกอะไร อย่างหนูมีอาการบาดเจ็บใช่ไหมคะก็ อาจจะมีแบบ หลังจากที่จากการแข่งขันนะคะ มีไอทีม ดูแลในเรื่องของวิทยาศาสตร์กีฬาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
การกีฬา แล้วส่วนตัวนะครับคิดว่าตอนนี้เราเล่นกีฬายูยิตสูเนี่ยอยู่ในระดับดีที่สุดแล้วหรือยัง อยู่ในจุดพีคแล้วหรือยัง
ดีที่สุด ตอนนี้คิดว่ายังค่ะ แต่พีคที่สุดก็คือ มัน คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงที่ร่างกายเราบาดเจ็บ มันก็อาจจะ ไปได้ ลำบากนิดนึง
สิ่งที่ ขาด ในกีฬายูยิตสูในส่วนตัวเราเนี่ย
ค่ะ
คือเราเนี่ยอยากจะพัฒนาจุดไหนบ้าง ให้มันเด่นขึ้นไป สำหรับเรา
ค่ะก็คือ ประสบการณ์การแข่งขันค่ะเพราะว่าที่ไปก็คือที่แพ้ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองยังขาดประสบการณ์ในการเล่นการวางเกมการเล่นนะคะก็คืออาจจะแบบ เขาเก่าเกมกว่าเขาสามารถแบบชิงจังหวะนิดนึงได้มากแบบมองออกมากกว่า ถ้ามีโอกาสในการพัฒนาแข่งขันไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ทักษะที่เรา มีเฉพาะเทคนิคอะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็อยากพัฒนาตรงนี้ค่ะ
รายการแข่งขันต่อไปมีอะไรบ้าง
รายการแข่งขันมี ชิงแชมป์เอเชียค่ะแล้วก็ซีเกมค่ะเอเชียนเกมค่ะ เสน่ห์ยูยิตสูก็คือน่าจะเป็นการศิลปะการต่อสู้ที่ครบรูปแบบที่สุดค่ะ เป้าหมายตอนนี้อยากเป็นแชมป์โลกค่ะแล้วก็เหรียญทองเอเชียนเกมค่ะ
แล้วเป้าหมายของสมมติว่าเลิกเล่นกีฬายูยิตสูเนี่ยวางเป้าหมายไว้อย่างไร
เลิกเล่นนี่เคยอยากเป็นโค้ช กีฬายูยิตสูค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมอยากเป็นตำรวจ <laughs> น่าจะเป็น ความ คุ้มค่าที่จะเล่นนะคะ เพราะว่า เราเล่นกีฬามันก็ต้องเสียทั้งเวลาเสียแรงใช่ไหมคะ แล้วยูยิตสูมันก็ มีแมตช์แข่งเยอะแล้วเรามีโอกาสได้ไปแข่งขันมันก็จะมีอาจจะมีแบบ เงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีโอกาสในการที่จะ เข้า ทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้สอนทำยิมหรือว่ามีโอกาสในการ รับราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะให้แนะนำน้องๆที่อยากจะเริ่มเล่นกีฬายูยิตสูอยากจะเป็นนักกีฬายูยิตสูเนี่ยควรจะแนะนำน้องๆเริ่มต้นอย่างไรบ้าง
ก็กีฬายูยิตสูก็คือเป็นการป้องกันตัวใช่ไหมคะเริ่มเล่นก็คือเราต้องดูแลตัวเองได้ก็คือการ save ตัวเองไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บค่ะ อย่างกีฬายูยิตสูก็คือการเริ่มก็คือการเริ่มจากการตบเบาะก็คือทำให้ตัวเอง save ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บจากการที่เราตกจากที่สูงอะค่ะ ก็คือการไม่ให้หัวกระแทกแล้วก็ไม่ให้ใช้มือค้ำเพื่อแบบค้ำพื้นเวลาค้ำพื้นแบบอาจจะแขนหักได้ ยกตัวอย่างแบบเหมือนเราขับรถ แล้วตกหลุมอะค่ะแล้วเวลาที่เราล้มเราจะ มีทักษะในการล้มยังไงให้เราแบบ save ตัวเองนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าก็เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬา
ทีมชาติอย่างเดียว เพราะว่าทำงานแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้
ครับ ฝากขอกำลังใจ แฟนๆกีฬายูยิตสูนะครับที่จะไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อไป
ฝากช่วยเป็นกำลังใจเชียร์นักกีฬายูยิตสูทีมชาติไทยด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามก็จะมีอินสตาแกรมค่ะอรภาไทยแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการปลดมือในกีฬายูยิตสูนะคะ ค่ะ ในจังหวะที่เราจะปลดมือนะคะ ก็เวลาที่คู่ต่อสู้หรือ คนที่เขา มาทำร้ายเราอะค่ะ มาจับข้อมือโดยการจับข้อมือหนึ่งข้าง ถ้าเรากระตุกออกแบบนี้มันจะไม่ออก ถ้าเขาแข็งแรงกว่าเราค่ะ อันดับแรกก็คือดูช่องนิ้วค่ะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วกลางของเขาค่ะ ให้เราดึงมือออกระหว่างช่องนิ้วนี้ โดยการที่เราแบมือ แล้วหมุนข้อมือนิดนึงให้นิ้วโป้งตรงระหว่างช่องนิ้วค่ะ แล้วกระตุกออก อันนี้นะคะในกรณีที่เขาจับสองมือ เขาแรงเยอะกว่า เรามือเดียวเราดึงออกไม่ได้ แล้วก็ช่องระหว่างนิ้วมันปิด สิ่งแรกที่ทำก็คือเอามืออีกข้างหนึ่งประสานไป จับข้อมือของเราค่ะ ประสานแบบนี้ แล้วก็ย่อตัวนิดนึงพร้อมกระตุกออก